สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัย อังคารที่ 17 กันยายน 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเรา เพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับ ความเป็นไปของฟ้าฝนในไทยและสปป.ลาว FC แฟนคลับของผมนั้น ยังขึ้นอยู่กับเรื่องของร่องมรสุมหรือร่องฝนที่พัดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสานเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามตอนกลาง ขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็พัดปกคลุมไทยด้วยกำลังค่อนข้างแรง ผลก็คือจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันได้ต่อนะครับขอให้ผู้ชมระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มกันด้วยครับส่วนในเรื่องของคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนั้นก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับสำหรับเรือเล็กในอันดามันและอ่าวไทยตอนบนให้งดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ก่อนครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้เริ่มไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมอังคารที่ 17 กันยายน 2567 ดังนี้ครับ เมื่อฟ้าฝนยังคงดำเนินต่อไปกรมอุตุนิยมวิทยาจึงยังมีประกาศเตือนภัยฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่นะครับ 17 กันยายนภาคเหนือให้ระวังที่เชียงรายพะเยาลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับอีสานให้ระวังที่เลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคกลางระวังที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามกรุงเทพปริมณฑลนะครับภาคตะวันออกระวังที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดและภาคใต้ให้ระวังที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับจากนั้นใครอยู่กลางๆประเทศต้องระวังเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมกันต่อนะครับเพราะว่าตั้งแต่ 18 กันยายนเป็นต้นไปร่องมรสุมหรือร่องฝนจะเลื่อนลงมาพาดผ่านที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกครับโดยที่ลมมรสุมก็ยังคงพัดแรงอยู่แบบนี้อีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับขอให้เตรียมรับมือกับฝนเนื้อๆที่จะเกิดแก่ท่านด้วยตรงกันข้ามครับในบริเวณภาคเหนือและอีสานตอนบน 18 กันยายนนี้เป็นต้นไปท่านอยู่เหนือแนวร่องฝนฝนของท่านจึงจะลดลงได้นะครับ ส่วนสำหรับคนริมโขงในภาคอีสานครับที่เลยหนองคายและบึงกาฬระดับน้ำโขงสูงกว่าตลิ่งกันแล้วและยังคงมีแนวโน้มสูงกว่าตลิ่งอย่างต่อเนื่องในระดับตั้งแต่ 50 เซนไปถึง2เมตร50 เซนเลยครับส่วนที่นครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีระดับของน้ำโขงนั้นมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณ2เมตรถึง2เมตร60 เซนครับแต่ยังคงต่ำกว่าตลิ่งอยู่ใครอยู่ในพื้นที่ต่ำครับควรประเมินการยกของขึ้นที่สูงเกิน1เมตรขึ้นไปได้แล้วนะครับปิดท้ายจับตาพายุดีเปรสชันทางตะวันออกของฟิลิปปินส์ครับที่ผมพูดไว้ในเบรกแรกกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าพายุนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในวันพรุ่งนี้ 17 กันยายนครับคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนด้วยและจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำในช่วงวันที่ 20-21 กันยายนไงเราก็ต้องมาจับตาอย่างใกล้ชิดเผื่อข้อมูลอากาศมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ300องศา Go Green สวัสดีครับ